สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Fakie 360 Flip นะครับ Fakie 360 Flip นะครับ หลายคนนะครับก็จะบอกว่าเป็นท่าที่ง่ายกว่าด้านธรรมดานะครับ ซึ่งในส่วนตัวผมก็คิดว่ามันมีความง่ายกว่าจริงๆนะครับ เราจะใช้แรงที่น้อยกว่าในตอนที่เราเริ่มฝึกครั้งแรก แต่ basic เบื้องต้นที่เราต้องมีก่อนที่จะฝึกท่านี้เลยนะครับ ก็คือ Fakie Ollie นะครับ ก็สำหรับเบื้องต้นนะครับ คนที่มี basic fakie ollie แล้วเราก็สามารถฝึก fakie pop ควบคู่กันไปด้วยได้นะครับ เพื่อจะทำให้เราแบบเข้าใจจังหวะตอนที่แผ่นหมุนได้มากขึ้นอีกนะครับ เอาไปดูวิธีการวางเท้าแล้วก็วิธีการเล่นกันว่าต้องทำยังไงนะครับ ผมจะเน้นจุดเท้าหลังตรงนี้นะครับ มากกว่าการใช้เท้าหน้านี้นะครับ ผม เท้าหลังก็จะอยู่ประมาณช่วงตรงนี้ครับผม นิ้วโป้งผมเนี่ยสมมติว่านี่เป็นนิ้วโป้งเท้าครับ ก็จะล็อกตรงจุดนี้ไว้เลย ส่วนเท้าหน้าก็ปกติเลย เหมือนพวก 360 ธรรมดา ก็อยู่ประมาณนี้ครับ หรือใครถนัดแบบต่ำหน่อยก็ได้ แต่อย่าเอาต่ำลงมาเยอะมากเกินไป ผมจะเน้นแบบข้อเท้าข้างหลัง 80% เลยนะครับ เท้าหน้านี้ก็ไม่ได้เน้นแบบฟลิปออกอย่างเงี้ยครับ แต่เหมือนกับแบบยืนประคองไว้เฉยๆ อย่างที่ผมบอกผมจะไม่ใช้เท้าหน้าเยอะเลยนะครับ แต่จะเน้นไปในเท้าหลังมากกว่า คือเท้าที่เราควักแผ่นนะครับจะออกแรงเท้านั้นมากกว่า พยายามยืนให้ถูกจุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรายืนผิดจุดอย่างเงี้ย ตอนที่เราควักแผ่นไปเงี้ย แผ่นมันก็จะกระเด็นไปไกลตัวเรานะครับ หรือแบบหมุนไม่ครบนะครับ พยายามหาจุดเท้าหลังให้ถูก อันนี้สำคัญเลยนะครับ ส่วนการทิ้งน้ำหนักตัวของผมนะครับ ก็จะทิ้งไปทางข้างหน้ามากกว่านะครับผมตอนที่เราไหลถอยหลังอย่างเงี้ยไหล่ข้างหน้าผมก็คือจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ข้างหลังอยู่แล้วครับ น้ำหนักก็จะอยู่ไปทางข้างหน้ามากกว่า เพราะว่าถ้าเราทิ้งน้ำหนักมาข้างหลังมากเกินไป ตอนเราย่อไปจะเตะเนี่ยตัวเราก็จะกระเด็นออกไปได้นะครับผม มันก็เหมือนกับการยืน 360 ธรรมดาเลยนะครับ ลองไหลขึ้นแล้วไหลลงมาครับ ผมก็จะแบบวางเท้าเดียวกับ 360 ธรรมดาเลย ตัวหรือร่างกายอะไรนะครับ ก็จะหันไปทางข้างหน้าครับ หรือหันไปทางเท้าหน้านะครับ ผมจะไม่มองกลับมาข้างหลังนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ หรือใครถนัดเทคนิคแบบไหนนะครับ ก็ลองดูหลาย ๆ แบบหลาย ๆ คลิปนะครับ หลายคนนะครับ ตอนที่แบบไหลมาจัดตัวมาดีเลย แต่พอที่เราแบบย่อไปแล้วเตะแผ่นแล้วเนี่ย ไหลเราจะชอบแบบหมุนตามแผ่นหรือแบบเปิดไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ย เราต้องพยายามแบบเกร็งไหล่ไว้ให้อยู่แบบขนานกับสเก็ตไว้นะครับท่านี้ ก็คำแนะนำสำหรับท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่เคยมี basic จากการเล่นท่า 360 flip มาก่อนเลย ก็สามารถที่จะเริ่มฝึกด้าน fakie ก่อนได้เหมือนกันนะครับ ตามความมั่นใจความถนัดของเราเลยนะครับ พยายามฝึก fakie ollie fakie pop fakie flip หรือด้าน fakie อะไรพวกนี้บ่อยๆนะครับ ให้เราเข้าใจมันได้ง่ายขึ้น ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามารับชมนะครับ ก็หวังว่าคลิปผมนะครับจะเป็นแนวทางนะครับ ช่วยคนที่เริ่มฝึกหรือแบบเริ่มเล่นสเก็ตได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ผมก็จะอัปเดตคลิปอยู่ตลอด ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนครับผม